ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงช่วงเวลาที่พระราหูจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีนะคะ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ซึ่งตัวพระราหูเองจะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ได้ตำแหน่งนิด ตำแหน่งนิดก็หมายถึงความต่ำนะคะ ไม่ได้สูงส่ง ก็จะให้ความหมายที่ตรงกันข้ามกับตำแหน่งอุดนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนนะคะ ก็อาจที่จะมีความวิตกกังวลนะคะ ว่าช่วงเวลาที่พระราหูย้ายแบบนี้เนี่ยจะจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับดวงชะตาของตัวเองบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าพระราหูในความหมายของนักโหราศาสตร์ ก็ได้กล่าวกันไว้ว่าเปรียบเสมือนตัวมอดหรือตัวแมลงค่ะ ที่จะคอยเขาเรียกว่ากัดกินชอนชัยทำให้เกิดความเสียหาย เช่นเดียวกันกับตัวด้วงนะคะ ที่คอยจะกัดกินยอดมะพร้าว ก็ส่งผลทำให้เขาเรียกว่าเกิดความเสียหาย เมื่อพระราหูโคจรไปอยู่ในเรือนชะตาใด ก็มักที่จะทำลายนะคะ หรือให้ผลเสียกับเรือนชะตานั้นๆ ก็เลยทำให้หลายๆคนมีความวิตกกังวลค่ะ แต่นะต้องบอกว่าในการพยากรณ์นะคะ เราก็ต้องดูในทิศทางนะคะ ว่าพระราหูนี้นะคะ โคจรไปอยู่ในเรือนชะตาอะไรของชาวลัคนาอะไร แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าการพยากรณ์สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของดวงดาวในพื้นชะตาดวงเดิมของแต่ละบุคคลก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เรามาพูดถึงชาวราศีมีนค่ะ สำหรับนะคะชาวราศีมีนและก็ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบความเป็นลัคนาเกิดนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามาติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์นะคะ ในแต่ละครั้งที่เราทำคลิปในการพยากรณ์เนี่ย เราก็จะพูดถึงความเป็นลัคนาและก็ราศี ซึ่งความหมายนะคะของความเป็นลัคนาเนี่ยก็คือการเขาเรียกว่า ผูกดวงชะตานะคะ ที่เราจะหาตำแหน่งของตัวลัคนาโดยใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิด อันนี้จำเป็นต้องมีนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการหาตำแหน่งลัคนาเกิดของตัวเองเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะจังหวัดที่เกิดใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทยอยตอบนะคะในการตอบตำแหน่งของตัวลัคนาของตัวท่าน แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอนอันนี้ต้องบอกว่าการหาลัคนาช่วงเวลาคือสิ่งสำคัญนะคะมันก็เป็นดวงชะตาของตัวท่านเองแหละเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัดเจนหรือไม่แน่นอนให้อ่านคำพยากรณ์ไปที่ความเป็นราศีซึ่งในช่องของ Chuda พยากรณ์เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าความแม่นยำของความเป็นลัคนาเราก็จะให้น้ำหนักไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนความแม่นยำของความเป็นราศีเราก็จะให้น้ำหนักไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้เขาเรียกว่า เวลาฟังคำพยากรณ์เนี่ยก็ต้องฟังแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะตามเหตุปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็พื้นเพนะคะความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมของแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการพยากรณ์ก็ย่อมมีความแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าต้องฟังด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเราก็อยากที่จะทำคลิปออกมาให้เป็นแนวทางนะคะที่ทุกคนได้ฟังแล้วเอ่ออย่างน้อยที่สุดมันเป็นเรื่องราวที่อันไหนที่เราระมัดระวังได้นะคะเหมือนเรารู้สิ่งเหล่านี้ล่วงหน้าเราก็ไปปรับแล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเรานะคะน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดนี่คือเป้าหมายของการทำคลิปในแต่ละครั้งของเรา ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของชาวราศีมีน ตำแหน่งของตัวพระราหูของชาวราศีมีนเนี่ยเรียกว่ามีความสำคัญนะเพราะว่าพระราหูเองเป็นดาวเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะวินาศนะก็หมายถึงสิ่งที่ปกปิดสิ่งที่ไม่เปิดเอ่อสิ่งที่ไม่เปิดเผยความลับนะคะความเชื่อความศรัทธาสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ได้ระมัดระวังหรือเตรียมตัวการเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นั่นก็คือความหมายความจำกัดความของเอ่อภพวินาศนะนะคะเมื่อพระราหูนะคะโคจรเข้าไปในราศีพฤษภเนี่ยความเป็นราศีพฤษภนะคะก็เป็นในภพของความเป็นสหัชชะสหัชชะหมายถึงเพื่อนหมายถึงการเดินทางการสังคมการเข้าไปอยู่ในคนหมู่มากมิตรสหายเก่าเพื่อนเก่านะคะนะในความหมายเหล่านี้ตลอดจนในมุมของเอ่อ ความสัมพันธ์นะคะของคนนะคะนะ ซึ่งเวลานะคะที่พระราหูโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยในช่วงตั้งแต่ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพฤษภยาวไปจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีกับอีก หก เดือนนะคะ ที่พระราหูโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนี้ และได้ตำแหน่งนิจด้วย แน่นอนเอ่อพระราหูเองนะคะ ก็เป็นตัวแทนของความมัวเมาแล้วก็ลุ่มหลงนะ การที่พระราหูเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นสหัชชะ ชาวราศีมีนนะคะ บางท่านนะ อันนี้ต้องบอกว่าบางท่าน อาจจะต้องมีเหตุปัจจัยนะคะ สิ่งที่ต้องระแวดระวังก็คือการเข้าสังคม การคบค้าสมาคมนะ การเดินทาง การสัญจรต่างๆ หรือการไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่มีความหมิ่นเหม่หรือมีความสุ่มเสี่ยง อันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะได้รับความเสียหาย พระราหูเดิมก็มาจากในภพของความเป็นวินาศ มันคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือเตรียมการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ การไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย การไปในสถานที่ที่เราดูแล้วน่าจะเป็นภัยกับตัวเอง น่าจะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหานะคะ ที่จะส่งผลกับตัวท่าน ก็พยายามหลีกเลี่ยง ตลอดจนการเข้าสังคมนะคะ มิตรสหายในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเรียกว่าจะเข้ามามีบทบาทกับเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมาก บางท่านก็มีโอกาสได้เจอมิตรสหายที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ผลักดันกันไปอยู่ในทิศทางที่ดี แต่บางท่านก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้มิตรสหายที่ไม่ดีนะ คนเจ้าเล่ห์เพทุบาย คนที่เขาเรียกว่ามีประวัติความเป็นมาที่เขาเรียกว่าปกปิดหรือไม่เปิดเผยจะเข้ามาพัวพัน ซึ่งบางครั้งก็จะนำพาความเสื่อมเสีย ความเสียหาย หรือชีวิตของท่านก็อาจจะอยู่ในมุมของความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเองนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลาแบบนี้ ซึ่งในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ ตัวเขาเรียกว่าตำแหน่งของตัวดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับตัวพระราหู จะทำมุมถึงตัวพระราหูนะคะ ดาวพุธนี้เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ ที่พระ เอ่อ ที่ดาวพุธเองจะมีการเขาเรียกว่าเดินหน้าแล้วก็สลับถอยหลัง ในช่วงที่พระ เอ่อ ดาวพุธเนี่ยนะคะ เขาถอยหลังกลับมาอยู่ในราศีกัน ได้ตำแหน่งเกษตร เพราะเป็นเรือนชะตาของดาวพุธเอง จะทำมุมถึงตัวพระราหูที่อยู่ในภพของความเป็นสหัชชะนะ ในมุมนี้มีอะไรต้องระมัดระวังบ้าง เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะ เขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งนะคะ กับคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม ตลอดจนในมุมของตัวหุ้นส่วน ส่วนใหญ่ประเด็นมันก็เกิดจากความสัมพันธ์นะคะนะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยบางครั้งการทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะนำพาความเสียหาย หรือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เพราะพระราหูก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะคะ มันก็อาจจะเกิดเหตุที่เราเองก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ไม่อยากให้เกิดความเสียหาย แต่ในมุมนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธเนี่ยจะโคจรอยู่ในราศีกันเนี่ย ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ดาวพุธจะเดินหน้ากลับเข้าสู่ในราศีตุลโอเค ในช่วงเวลาที่ดาวพุธเขาเรียกว่าไม่อยู่ในมุมหรือรัศมีของตัวพระราหู อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งนะคะนะก็อาจที่จะทุเลาเบาบางลงได้ แต่ว่าก็ยังอยู่ในหลายๆจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งนะคะในช่วงของเดือนกันยาจนถึงในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยนะจะอีกหนึ่งช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงที่ดาวเสาร์นะคะจะโคจรกลับเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเป็นภพลาภะ ในช่วงเวลานั้นนะคะเขาเรียกว่าตำแหน่งของตัวดาวเสาร์และตัวพระราหูจะทำมุมถึงกันนะ เขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งของความเขาเรียกว่าตีโกณถึงกันจะส่งรักเขาเรียกว่าจะส่งกระแสส่งรัศมีถึงกันถึงดาวคู่นี้จะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ก็จริงแต่ว่าตำแหน่งของตัวพระราหูที่โคจรเข้าไปเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นตำแหน่งที่เป็นนิจด้วยแล้วก็เรือนชะตาที่มาก็มาจากในภพของความเป็นวินาศสิ่งที่ปกปิดสิ่งที่ลี้ลับการคบค้าสมาคมยังต้องยังต้องให้ความสำคัญดาวเสาร์จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นลาภะลาภะก็เหมือนมิตรสหายใหม่กลุ่มคนนะใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตาก็จะทำมุมถึงตัวพระราหูที่อยู่ในภพของความเป็นสหัชชะ บางทีนะคะเราก็อาจที่จะได้เจอทั้งมิตรสหายเก่าและมิตรสหายใหม่ เข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตาซึ่งในช่วงจังหวะนั้นเองทั้งดาวพฤหัสนะคะก็โคจรเข้าไปเขาเรียกว่าตั้งรับไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนอยู่แล้วนะก็ทำมุมถึงตัวพระราหูด้วยนะคะ ซึ่งนะก็ยังอยู่ในจุดที่มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องระมัดระวังนะการเข้าสังคมการคบค้าสมาคมตลอดจนในมุมของการเดินทางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเรื่องที่ต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางสิ่งที่มีความหมิ่นเหมอาจจะนำภัยความเดือดร้อนมาให้กับตัวท่านได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานะที่พระราหูโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะการคบค้าสมาคมกับใครก็แล้วแต่ก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีๆหรือการประกอบสัมมาอาชีพอะไรที่มันมีความหมิ่นเหม่มีความเสี่ยงก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะว่ามันคุ้มค่ากับการที่จะเสี่ยงหรือเปล่า การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมีนในช่วงเวลาที่พระราหูจะทำการโคจรย้ายแล้วก็เปลี่ยนราศีซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับชาวราศีมีนบางท่านและบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับชาวราศีมีนอีกหลายๆท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบการพยากรณ์ในแนวแบบนี้ก็ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ